วันนี้มี3ทำเลทองในการลงทุนอสังหาสำหรับในตัวเมืองมาฝากกันค่ะทำเลแรกก็เป็นทำเลที่ดีนะติดถนนใหญ่ติดถนนหลักหรือทางด่วนนั่นเองนะคะจะช่วยให้การสัญจรไปมาสะดวกยิ่งขึ้น และทำเลที่2นั่นก็คือว่าเป็นทำเลที่ติดกับรถไฟฟ้า BTS หรือ MRT นั่นเองย่นระยะเวลาในการเดินทางได้อย่างสะดวกนั่นเองนะคะและรวดเร็วด้วยนะคะ ส่วนทำเลที่ 3 เป็นเรื่องของนะติดริมแม่น้ำหรือสะพานเจ้าพระยานั่นเอง จะเห็นว่าในเรื่องของการสัญจรและทัศนียภาพที่สวยงาม เป็นที่ได้รับนิยมอย่างสูงนะคะ นี่คือ3ทำเลทองในการลงทุนอสังหาในเขตเมืองหรือกรุงเทพมหานครนะคะ ที่ควรนำมาฝากกัน ก็ถ้าหากคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์ก็ช่วยนะคอยเป็นเขาเรียกว่าแบ่งปันออกไปด้วยนะ ไม่ว่ากดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้นำสาระดีๆมาแบ่งปันในทุกๆวันนะคะ เป็นกำลังใจกับควายด้วยนะคะ และถ้าหากท่านใดนะสนใจในเรื่องของการลงทุนอสังหา ก็ติดตามควายได้ที่เพจควายอสังหานะคะ คราวหน้าจะมีสาระอะไรดีมาแบ่งปันนั้นติดตามกันค่ะ ขอบคุณค่ะ